สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องกับครั้งที่ 2 ของพีในการสั่งซื้อ ซึ่งพีสั่งซื้อมาเพิ่มกับเจ้าตัว realme Note 60x กับมือถือที่สเปคกับราคาให้มาโคตรคุ้มจริงครับ พี่ซื้อตัวนี้มากับราคา 1,990 บาท เป็นรุ่น base model ผมตัวนี้แรม3กิกบวกเพิ่มแรมพักอีก5กิกรวมเป็น8กิกกับความจุ 64ผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาเกินค่าตัวจริงตัวนี้ body ในการออกแบบสามารถทนทานทุกแรงกระแทกผมตัวนี้ คือผ่านตัว Armor Cell ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่า body ในการออกแบบตัวเฟรมทำให้วัสดุตัวนี้ดูน่าใช้งานจริงครับ เจ้าตัว Note 60x มุมมองพีนะ ถือว่าคุ้มจริง ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อผม พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับผม บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุด ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อเพราะพีก็สั่งซื้อมาจากลิงก์ผมด้านล่างที่พีแนบให้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยผม วันนี้พี่จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว realme Note 60x จะเป็นอย่างไรบ้างนี้ อันนี้คือตัวกล่องของผมจะเป็นสีเหลืองกับสีดำนะครับ นี่สพีนะตัวกล่องก็ถือว่าให้เรามาในการออกแบบถือว่าดีมาก สามารถใช้งานไหลลื่นถึง 48 เดือนนะผมตัวนี้ หรือว่า 4 ปีให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพตรงนี้นี่ครับผมคือ body เนี่ยเป็นตัว Armor Cell ครับ ถือว่าให้มาดีมากกับหน้าจอ 90 Hz ครับ คือ refresh ในการ touch ให้มาสุดมาก แล้วก็หน้าจอขนาด 6.74 นิ้วครับ สู้แสง 560 นินนะผมตัวนี้ แล้วก็สามารถใช้งานดูบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมาก แม้หน้าจอเราเปียกน้ำก็สามารถทำการ touch ได้ผมตัวนี้ โดยการใช้ Smart Touch ผมของตัวนี้ แล้วก็สามารถสแกนมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าให้มาสุดจริง พี่ผมทำการแกะตัวกล่องออกมาเลยนะครับ นี่ปึ๊บเอาตรงนะรู้สึกตื่นเต้นมากครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแกะกล่องครั้งที่2 พีเพราะว่าจากเดิมพีซื้อตัวนี้มา 1 ตัวแล้วผม ซึ่งพีมอบไปให้บุคคลแถวบ้านใช้นะครับ บอกเลยว่าพีเลยสั่งมาเพิ่มผมตัวนี้นะครับ มาดูว่า body เป็นอย่างไร ถ้าไม่ดีจริงพีไม่สั่งเพิ่มตัวที่ 2 นะครับผมตัวนี้ ซึ่ง realme เนี่ยดีกีมาจาก ROM ของตัว Oppo ครับเพื่อให้พื้นฐานในการใช้งานมุมมองพีนะ ถือว่าเป็น ROM ที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีความลื่นไหลจริงครับนี่อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือบริเวณของตัวนี้ผมมาดูว่าเฮ้ยในกล่องตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับครับผมในกล่องก็จะมีซิมครับผมตัวนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็จะมีผมตัวนี้เลยมีเคสครับเป็นเคสใสโชว์ body เครื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเคสนะครับแล้วก็นี่คือตัวเครื่องนะครับนี่ให้ดูตัวเครื่องนะครับนี่ครับผมตัวเครื่องพีสั่งมาเป็นสีเขียวเช่นเคยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นสีเขียวที่รู้สึกว่าตัวสีเขียวเนี่ยมันดูแล้วมันสบายตาดีครับสีเขียวจะออกขาวๆผมตัวนี้ซึ่งถือว่าดีไซน์ของสีเขียวมีความสวยงามจริงครับพี่ผมจะขอทำการลอกตัวนี้ออกเลยนะครับผมนี่ครับให้ดูเลยว่าประมาณนี้ผมอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบครับผมตัวนี้มีที่ชาร์จเป็นพอร์ต Type A ผมแล้วก็สายชาร์จเป็น Type A USB ผมให้เราครบเลยคือไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับตัวนี้คือมีตัวเคสให้เรามีหัวชาร์จให้เราแล้วก็ตัวเครื่องออกแบบสับพีนะถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับพี่ชอบในการเก็บ detail ของตัวเครื่องมากครับรู้สึกว่าเก็บ detail ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับเกินคุ้มนะสับพีนะงบ rate 1,990 บาทพร้อมกับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ก็ชาร์จไว 10 วัตต์มุมมองพีก็ถือว่าน่าใช้งานนะในปีนี้นะผมนี่ครับซึ่งอันนี้คือดีไซน์ผมมีปุ่มที่เป็นปุ่มนะครับสแกนมือปุ่ม power แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงผมแล้วก็พอร์ต Type C ชาร์จ 10 วัตต์แล้วก็ตัวนี้ผมใช้งานได้ง่ายมากเสียบรุ่นไหนก็สามารถ support ในการใช้ได้ด้วยถือว่าให้มาดีมากแล้วก็อันนี้รูหูฟัง 3.5 ลำโพง 1 ตัวผมนี้เนี่ยพร้อมกับตัวนี้สับพีนะ body frame อะ frame ของ body มีความแข็งแรงจริงเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเวลาจับอะมันมีความแน่นหนาของตัวเครื่องมากครับขอชื่นชมกับตัว Armor Cell มากคือการป้องกันการตกหล่นแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ IP54 ด้วยถือว่าให้มาในการจัดการดีมากกับความบาง 7.84 น้ำหนักไม่ถึง 2 ขีดครับสับพีนะถือว่าให้มาดีมากพี่ชอบ body มากครับตัว frame ของ body เนี่ยคือขอบรอบตัวเครื่องนี้ช่วยปกป้องนะผมในการใช้งานดีจริงครับนี่ frame ดีมากผมตัวนี้แล้วก็มีแผนป้องกันแผงวงจรโดยใช้กาวชนิดพิเศษสามารถปกป้อง CPU ได้อย่าง work จริงครับบอกเลยว่ามันดูน่าใช้งานดีจริงครับพี่ชอบโครงสร้างอลูมิเนียมครับผมหล่อขึ้นเป็นรูปร่างที่แข็งแกร่งจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่า body แข็งจริงครับแล้วก็กระจกตัวนี้เสริมความแข็งแกร่งครับผมในการใช้งานโดยสามารถป้องกันในการตกถึง 1.5 เมตรโดยกระจกตัวนี้จะเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาพี่ผมจะขอทำการเปิดตัวเครื่องเลยนะครับนี่ครับผมพีทำการเปิดตัวเครื่องผมเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอสีสันคือมีความสวยงามจริงครับหน้าจอใหญ่แล้วก็การ touch feeling โคตรดีอ่ะพี่ชอบ feeling การ touch ตัวนี้มากครับ confirm เลยว่า touch อย่างเจ๋งครับ ทัชโคตรดีอ่ะคือหาได้ยากมากกับมือถือเรทราคาประมาณ 1,990 บาท ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรในการตั้งค่านะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสัพพีนะเมนูในการตั้งค่าตัวนี้สามารถเช็คว่า RAM Plus เราบวกเพิ่มจากเดิมแรมจริงคือ3กิกบวกเพิ่มอีก5กิกเป็น8กิกครับผมตัวนี้ให้เรามาคือดีจริง แล้วก็ Android ตัวนี้ 14 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าใช้งานในการใช้งานตัวนี้มากครับ บอกเลยว่าให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ แบตบอกเลยว่าแบต 5,000 ส่วนตัวตั้งค่ามาเมื่อกี้นั้นรู้สึกว่าแบตเปอร์เซ็นต์ลดแบตเตอรี่ถือว่าลดน้อยจริงครับ มุมมองพีนะถือว่าครบจบครับ ฟีเจอร์พิเศษตัวนี้ก็มีมินิแคปซูลครับ ปุ่ม dynamic แล้วก็การโทรที่ลดเสียงรบกวนจาก AI ด้วย ถือว่าเอา AI เข้ามาแทรกกับมือถือเรทราคาไม่เกิน 2,000 น่ะ คิดดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหน ถ้าเป็นรุ่นแรม4กิกก็อยู่ที่ราคา 2,000 กว่าบาทนะฮะอันนี้รุ่นแรม3กิกเนาะจะอยู่ที่ประมาณ 1,900 ผมแนะนำว่าถ้าใครมีงบก็ไปรุ่นแรม4กิกผมตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ นี่ อันนี้ผมตั้งค่าตัว refresh หน้าจอ ปรับธีมมืดนี่ครับผมได้ ปรับธีมสว่างได้ผมตัวนี้ครับ แล้วก็ผมตัวนี้สามารถทำการปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น 60 หรือว่าอัตโนมัติที่ 90 เฮิรตซ์ตัวนี้สามารถปรับผมได้เช่นกันนะซึ่งถือว่าในการใช้งานมุมมองพีนะ ถือว่าครบจบในการปรับนะครับ ปรับได้ง่ายจริงครับ แล้วก็มีความ smooth ในการ touch ในการกดครับผมตัวนี้เนาะ นี่ พีชอบฟังก์ชันหนึ่งของตัวแอปนี้มากก็คือโทรศัพท์ตัวนี้มาก คือการโคลนแอป เพราะว่าตัวนี้เป็น Android 14 เวอร์ชันเต็ม สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันได้ด้วย ซึ่งถือว่าให้เรามาดีมาก คือโคลนได้เยอะจริงครับ โคลนได้หลายแอป บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้ไก่กานะครับผมตัวในการโคลนแอป ซึ่ง CPU ในการขับเคลื่อน Unisoc T612 Octa Core หาได้ยากมากกับมือถือเรทไม่เกิน 2,000 แต่ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง ROV เนาะปรับต่ำๆแล้วเปิด 60 เฟรม ถือว่าเสถียรมาก PUBG Mobile ต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ Free Fire การต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ เกม Genshin Impact ปรับต่ำๆก็เพียงพอ CPU นี้เหมาะกับการปรับต่ำๆนะครับผมซึ่งที่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมาดูว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวนี้สามารถทำการใช้งานเรื่องเสียงสัพพินะ ถือว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอของตัวเครื่องผมได้ด้วยนะ พี่ผมจะขอทำการเปิดเสียงสูงสุดของตัวเครื่องดูว่าเสียงจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
มุมมองพีนะเสียงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดประมาณนึงครับแต่พีชอบมากคือการที่เราแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถใช้หน้าจอแยกครับผมในการแบ่งได้ ซึ่งให้เรามาถือว่าเกินค่าตัวกับคุณภาพมาก บอกเลยว่าคุ้มจริงตัวนี้สามารถโคลนแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้งบเรท 1,990 บาท ไม่แปลกที่พีซื้อเพิ่มครับ เพราะว่ามันคุ้มจริงตัวนี้นะครับ confirm เลยว่าใช้งานมาคือสุดจริงตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยว่า ROM ต่างๆครับผมมันมีความเสถียรจริงในการ touch ในการกดแล้วก็ support ในการดาวน์โหลดแอปธนาคารตัวนี้ login ในทุกแอปนะครับบอกเลยว่า work จริงครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวกล้องเป็นอย่างไรหลังจากที่พี่ไปถ่ายมานะครับผมตัวนี้นะครับ ให้ดูตัวกล้องผมว่ากล้องเราเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ UI ในการใช้งานคือถ่ายได้ง่ายจริงครับนี่ครับสามารถซูมผมตัวนี้ได้ซูมได้3เท่า ซึ่งอันนี้ให้มาคือดีจริงครับนี่ครับคือมันมีความคมชัดของตัวกล้องมาก คือ 8 ล้านบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าในการถ่ายรูปสับพีนะ ถือว่ามีความคมชัด แล้วก็มีการถ่ายโหมดกลางคืนครับวิดีโอให้เรารูปถ่าย ภาพบุคคลพาโนรามานะครับเพิ่มเติมต่างๆผมให้เราเยอะแยะมากมาย ตัวนี้มีโหมด Pro ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าพีไปสัมผัสในการถ่ายมาทั้งกล้องหน้ากล้องหน้าพีชอบมาก เป็นกล้องหน้าที่มีคุณภาพจริงครับนี่ทำ bokeh ด้วยนี่ถือว่าดีมากครับ พีชอบกล้องหน้ามากเลยอ่ะนี่สีสันกล้องหน้าก็ถือว่ามีความคมชัดประมาณหนึ่งของกล้องหน้านะครับผมนี่กล้องหน้าดีจริงเฮ้ยกล้องหน้าดีมากอันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องหน้าจริงครับผมตัวนี้ confirm เลยว่ายังไงก็ดูน่าใช้งานกับมือถือ 1,990 บาทผมตัวนี้พี่ผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมอีกตัวที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มอีกคือเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่ครับ HMD Pulse Plus กับมือถืองบ 2,290 บาท พี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานคู่กันหมดเลยว่าตัวนี้ work มากกับ Android 15 กล้องหลัง 50 ล้าน แบตถือว่าอึดแล้วก็เป็น Android 15 ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง ผมบอกเลยว่าพี่ใช้งานมันจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ